เสพดราม่าดราม่าวันนี้เน็ตไอดอลประตูน้ำวุ่นวายกับพิธีกรชายปากกล้าเรื่องนี้มีค่าค่าด่า 5 ล้านบาทที่ทางเน็ตไอดอลต้องจ่ายเสพดราม่าวันนี้สรุปให้ฟังค่ะจุดเริ่มต้นดราม่ามีอยู่ว่า 24 กันยายนพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยจัดรายการโหนกระแสประเด็นดราม่าก็คือร้านทองของแม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์การพลมีลูกค้าออกมาโวยว่าทองที่ซื้อออนไลน์ไปเนี่ยเอาไปขายแล้วไม่ได้ราคาในวันนั้นก็มีผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งพูดในรายการว่าเธอก็เสียหายเหมือนกันอัดคลิปไปลงโซเชียลคลิปนั้นนะอุ้ยมีคนดู 3-4 แสนคนเลยนะหลังจากนั้นก็ต้องปิดคลิปไปเพราะว่าเน็ตไอดอลคนหนึ่งมาด่าเธอเธอเลยเชื่อว่าฝั่งแม่ตั๊กเนี่ยมีการว่าจ้างเน็ตไอดอลคนนี้มาป่วนแน่นอนปรากฏว่าในระหว่างดำเนินรายการมีคนส่งข้อความมาว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำใช่ไหมแล้วคุณหนุ่มกรรชัยเห็นข้อความนี้เลยหันไปถามผู้ร่วมรายการว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำใช่เปล่าซึ่งตอนนั้นคุณหนุ่มบอกว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าคือใครผู้ร่วมรายการก็เลยตอบคำถามไปว่าใช่ค่ะคนนั้นเลย จากคำใบ้เน็ตไอดอลประตูน้ำลีน่าจังปล่อยเครื่องด่าคำต่อว่าเต็มความจุเลยจ้ะลีน่าจังจันจาหรือลีน่าจังอายุ 65 ปีออกมาไลฟ์ทั้งน้ำตาค่ะตัดพ้อเอ่ยชื่อหนุ่มกรรชัยด้วยบอกว่ามีความสุขมากใช่ไหมที่ทำให้เธอตกงานมา 2 ปีตอนนี้หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
มึงมีความสุขมากใช่ไหมไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่มึงได้ทำร้ายกู จนกูตกงานมาเนี่ย2 ปี นี่ครั้งนี้มึงมาทำร้ายกูอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่มึงจะหยุดไอ้หนุ่มกรรชัย
จากนั้นก็ทยอยไลฟ์รวมถึงโพสต์คลิปต่อว่าหนุ่มกรรชัยหลากหลายคลิปเลยนะว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยทำให้คนเข้าใจเธอผิดว่าไปร่วมขบวนการหลอกคนมาซื้อทองยืนยันว่าไม่มีใครจ้างเธอให้ไปด่าใครพาดพิงหนุ่มกรรชัยอีกบอกว่าไปมีสัมพันธ์กับเหล่านางงามบ้างก็บอกว่าไปรับเงินแม่ตั๊กมา1 ล้านบาทเพื่อที่ไปทำคอนเทนต์แล้วก็ยังมีอีกหลายคลิปนะนอกจากนั้นยังมีคลิปที่ลีน่าจังเนี่ยไปไหว้สาปแช่งคนที่ประสงค์ร้ายต่อเธอให้ครอบครัวชิป ด้วย
ใครที่มันคิดร้ายต่อลูก กลั่นแกล้งลูก ขอให้มันผู้นั้น หาย ขอให้มัน ครอบครัวมัน จงแตกสลายวิบัติหายค่ะ
ต่อมาหนุ่มกรรชัยเปิดภาพด้วงสาคูในวันที่ 28 กันยายนนั่นทำเอาชาวเน็ตตาลุกวาวเข้ามาส่องและคาดเดาว่าหมายถึงใครบางส่วนก็ทายว่าใช่เน็ตไอดอลประตูน้ำหรือเปล่านะซึ่งหลังจากโพสต์นี้ออกไปทางลีน่าจังก็ออกมาไลฟ์โต้เลยบอกว่าอีกฝ่ายนั่นน่ะแหละคือด้วงสาคูชาวเน็ตหลายคนก็ต่างจับตาเรื่องนี้เป็นอย่างมาก 29 กันยายนหนุ่มกรรชัยก็โพสต์ภาพหมายศาลฟ้องร้องคนคนหนึ่งในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาละเมิด เรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาท แต่ชื่อที่ฟ้องนั่นน่ะเอาตัวด้วงสาคูมาแปะ และระบุแคปชั่นว่าร้องไห้คร่ำครวญว่าโดนรังแก แต่โชว์ความสะทุลเรียกแสงแบบเลวๆ แช่งได้แม้กระทั่งเด็ก และปิดท้ายประโยคคำว่าด่าฟรีไม่มีในโลก และแล้วลีน่าจังก็ปิดเครื่องด่าไหว้ขอโทษหนุ่มกรรชัย 30 กันยายนลีน่าจังไปที่สน.พญาไทค่ะแถลงขอโทษหนุ่มกรรชัย ยอมรับทั้งน้ำตาพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ แต่ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งต่อว่าลีน่าจังมากลางวงสัมภาษณ์เลยล่ะเธอ
วันนี้ฉันมาขอโทษหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส
ดิฉันเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งซึ่งสามารถวิพากษ์วิจารณ์
ขอตำรวจหนึ่งคน ขอตำรวจหนึ่งคนที่ให้จับเลยกำลังแถลงข่าวท่านควบคุมตัวเดี๋ยวนี้ไม่งั้นดิฉันฟ้อง157
ของคุณได้
หลังจากนั้นลีน่าจังยังแจ้งความกลับหนุ่มกรรชัยในฐานหมิ่นประมาทด้วยเพราะว่าทำให้เธอเสียชื่อเสียงเหมือนกัน ส่วนหนุ่มกรรชัยรับคำขอโทษแต่เดินหน้าลุยฟ้องต่อค่ะหนุ่มกรรชัยให้สัมภาษณ์ว่าลีน่าจังเคยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองมาหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยถือสา แต่ครั้งนี้มองว่าล้ำเส้นเกินไปมาแช่งลูกสาวเนี่ยลูกเกี่ยวอะไรนู่นมันยอมไม่ได้ ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ด้วยวิญญูชนรู้ได้เลยว่าพูดถึงใคร และอยากให้เป็นบรรทัดฐานไปจบกันที่ศาล
พี่ก็เลยยืนยันว่าพี่เนี่ย ฟ้องจริงพี่ตั้งเรื่องทนายฟ้องจริงนะครับแล้ว สิ่งที่มันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณเองเนี่ยแหละครับที่วันนี้คุณไปขอโทษ
ปิดท้ายที่เกร็ดความรู้ด้วงสาคูนั้นคืออะไรด้วงสาคูหรือด้วงงวงมะพร้าวในระยะที่เป็นตัวอ่อนฟักจากไข่ใหม่ๆมีสีขาวลำตัวอ้วนสั้นเป็นปล้องยืดหดได้เป็นแมลงศัตรูพืชในพืชตระกูลปาล์มเช่นมะพร้าวต้นสาคูหรือต้นลานปัจจุบันเป็นแมลงเศรษฐกิจกินได้เป็นแหล่งโปรตีนด้วยมักจะทำในเมนูอาหารคั่วเกลือบ้างทอดสมุนไพรบ้างทำลาบบ้างทำผัดเผ็ดบ้างอ่ะกินแล้วก็จ่ายเฮ้กินแล้วก็อิ่มเฮ้เสพแล้วก็จบ